สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ไม่ วันนี้ เสียนี้ซ่อมรถเสร็จแล้วนะคะ เจ้าคูโบต้าร้อยห้าเอ็กซ์ ซ่อมเสร็จแล้วจ้ะเมื่อเช้าก็มาซ่อมตั้งแต่เช้านะคะ มี อ่า ลูกน้องหนึ่งคน ไอ้ซาด ต่อไปซ่อมรถใหญ่ใช่ไหมลูกพี่ น่าคือยิ้มแนวนี่ อยู่รถคันไหนคะ อยู่รถคันไหนคะ อย่าทะเลอะไรนะคะไม่แย่ดักนะคะปีนี้ <laughs> ไม่แย่ดักนะคะ <laughs> แรกๆไม่เป็นไรค่ะ แรกๆไม่เป็นไร เพราะว่าข้าวข้าวกอขอนี่ บจวดบันได เขามาลีปุ๊บจวดเลยตีสองตีสามก็มี
เอา
<laughs>
ผมมีแห้งไปไปเลย
นี่ว่าแม่นดอก เป็กเยอะ อันนี้แกก็กวาดนะคะทำความสะอาด น่าจะเอา รถคันใหญ่เข้ามาหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ ว้าสมแล้วคือเก่งเถอะวะ คือเก่งเถอะวะ หยอดน้ำมันยัง โอ้เขาหยอดน้ำมันแล้วเรียบร้อยอ่ะอาจจะระบีพร้อม อันนี้ ราวหนวดกุ้งตัวใหม่นะคะ ปีนี้พ่อลงทุนให้ใหม่เลย หลังจากปีที่แล้วเชื่อมแล้วเชื่อมอีก เชื่อมก็บริบรู้สิเชื่อมแนวใด ลูกพี่สั่งสายพานยัง <laughs> โอ้โห อ้าว ทำไมน็อตนี้ไม่ขันล่ะลูกพี่ นี่ <laughs> เห็นเห็น ไอ ไอซัด นี่น็อตบ่หมุน อันหนึ่งสองอันนี่นี่ตัวนี้ก็แม่นนี่ นี่
ประมาณ
เออรู้แล้ว อันต้องใส่ครอบนะครอบมันนู่นครอบมันอยู่ข้างหลังนู่น เก่งเก่งเก่งไอซาดมา มาหมุนเลยซ่อมรถแนวใดวะ โอ้ น็อตมันหลายตัวบ่ ฝั่งนี้อ่ะ หนูครอบมันอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ นี่ นี่ก็ ใช่ละหนูพี่เฮา ย้ายย้ายแบตย้ายแบตด่วน <laughs> ย้ายแบตย้ายแบตมาใช้คันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขาโบยแบตเข้าไปโดนตืบ ไว้ไว้ใส่ครอบ
ไปใส่อยู่
<laughs> ตื่นตื่นเต้นนะวะ
ด่าถึงเมาเลยสินะถึงเมาเวียนเนี่ย
อะไร งานไปหมุนน็อต อ่า เอายกแบตไปแล้วค่ะ ของช่างนกก็ ส่งออกไปแล้วหนึ่งคันนะคะเมื่อเช้าลูกค้าก็มารับตั้งแต่เช้ามืดนะคะ รถคันนี้ก็ ก็ไอ้นี่นะคะนี่ ทำอ่า ถังน้ำมันใหม่นะคะพี่น้องทำถังน้ำมันรอรอดัม รำกำลังเดินทางมาค่ะ นะคะ ดัมกำลังเดินทางมานะคะทุกคน บอกแล้วบอกแล้วให้หมุนน็อตหมุนน็อต รู้สึกมือไม้อ่อนแรง ไอ้เหี้ย
มาแทงแล้ว
ไปบันแมดมาปีนี้
ไปแล้ว
ยี่
พาอุตสาไปเลย
<laughs> พูดเนี่ยผู้สาวผู้สาวก็ได้ลูกนึงเลยยาย เอาลูกแม่แม่เขาบอกแม่เขาบอก ผู้สาวตั้งแต่แล้วเขาเขาไปเกี่ยวเขาปีเท่าไหร่วะ ไปเกี่ยวอูนวะ
เจ็ดเจ็ดปีแล้ว
จักปีเหรอ
เจ็ดปี
ปะนั่นบ่
อืม
เขาไปเกี่ยวเขาอยู่บนหอดเจ็ดปีเลยสมอ หอดแล้วเนาะ ยาคือจำคือจืดแล้ววะ
เซเว่นที่นี่ครับ เอ๊ะ
<laughs> หมุนน็อตนะคะเสร็จแล้ว หนุ่มคู่ใจ สั่งนิก ต่อไปก็จะเนี่ย ยักษ์เขียว อันนี้น่าจะมาอัดจระบี ว่าช่างมาดูแล้วตอนนั้น มาอัดจระบีกับซ่อมนิดๆน้อยๆค่ะไม่ได้ซ่อมหลาย ไม่มียังหลายมีแต่สายผ่านกับสั่งนี่ เปลี่ยนน้ำมันคงน้ำมันเครื่องประมาณนั้นนะคะ หมุนหมุนหมุนให้ครบทุกตัว โอ้มันรวมมีลีเด ปุ่นอะเสียงเครื่องกึ่ง พร้อมลั่นยังพร้อมลั่นยัง บ้าไปซื้อน้ำมันมาตอนใดวะ รถคันนี้ก็ใช้แบตสองลูกนะคะ ใส่แบตสองลูกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอเชเน็กใส่แบตก่อนนะคะ สิสตาร์ทติดบอ แล้วได้ยิน ได้ยินพ่อว่าจะไปอุบลราวๆวันที่ยี่สิบนะทุกคน ราวๆวันที่ยี่สิบ เตรียมส่งเตรียมเสื้อละบอก ถุงมือถุงมือนั้นบ่น่าใส่ดอกเกี่ยวเกี่ยวซื้อสองสามอัน เอ้า ใส่ยังใครใครทำเกี่ยวหายคนนั้น โดนหักเงินนะคะ
มีการแสดงกันได้เหรอ
อยู่ไส จอบดิจอบ
เจ้าบุ้ยแล้ว
มันน่ะ
พี่ไก่ดิ
นี่พี่กายอยู่ไสเสียเสียเบิด
อยู่เพื่อนเพื่อนคอย
อ๋ออยู่เฮือนเจ้าโอ้เพิ่นเอามาเฮือน เขาประจำตำแหน่งตัวนี้ย่าของทำมาหากิน
มากินอย่างเดียวครับไม่มีเก็บหรอก
<laughs> ไผสิฝากชีวิตไว้นำข่อยฟังดีๆเด้อว่าติ ทำมาหากินหากินแล้วก็แล้วว่าติอย่าถามหาของเก็บกับ ผมไม่มีเก็บ บ่ได้ใส่ขอบบ่
ไหน
บ่เอาตะกี้เฮาเฮาใส่ก่อนบ่แม่นบ่เฮาจะเอาขึ้นมาเฮา
สวมเลยบุ้ย
บ่แม่นบ่เฮาใส่แนวนี้ก่อนเฮาจะเอาขอบมาใส่บ่
เราสีดำเลยเอาสี
อ๋อ เอาคือได้เอาเหล้าสีดำ
ดำตัวเดิมมัน
อยู่ไหนล่ะ
ตัวดำเลย เฮ้ย ដាក់ตัวดำเอาตัวเดิม วัดจอลក់អស់ហើយ
จ้า
ใส่สีเขียวแล้ว
ใส่สีใส่ใส่สีฟ้าดิมันเป็นหยัง
เป็นเขาอย่างนั้น นี่ตรงกัน
บ่ ถอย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 อันนี้จะ
เอาไหม
จะสตาร์ทรถ จำได้บ่น้อหม้องปุ่มสตาร์ทใส่น้อบัดนี้
สาม
จำได้บ่ลูกพี่
แผงโซลาร์เซลล์
เอาลงมาติล่ะเอาออกมาติล่ะ
ลงพุ่นละ
สตาร์ทแนวใดบัดนี้ บ่ติด ไม่ติดนะ <laughs> ขึ้นคู่หมดแล้วค่ะวิชา <laughs> วิชาขึ้นคู่หมดแล้วนะ สำหรับเสียนี้เราเป็นนางกด เอาคือเมียด <laughs> ศึกตื่นกล้อง จังพอกันไว้คลิปหน้าค่ะพี่น้องให้เสียนี้เราอัน สตาร์ทรถติดก่อนนะคะว้าว <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นจะติดไหม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำบายดีสวัสดีจ้า